วิธีดึงนะครับ ด้านข้างนะครับ จ่อไว้นะครับ ห้าวิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ด้านบนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ด้านล่างนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นไหมครับ เริ่มขึ้นแล้ว แล้วก็ด้านซ้ายนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ อันนี้เสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อบเลยนะครับ เมื่อกี้ด้านไหนบ้างนะครับ ก็คือตามตามรูปทรงเล็บใช่ไหมครับ ถ้าคิดเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ มันก็จะด้านบน ด้านล่าง ซ้ายขวาแค่นั้นเองครับ โดยใช้ด้านนี้ครับ จ่อแม่เหล็กนะครับ ด้านนี้นะครับ จ่อตะแคงด้านข้างนะครับ จ่อด้านข้างแบบนี้นะครับ ด้านข้าง ด้านบน ด้านล่าง ซ้ายขวานะครับ คือสีมันจะขึ้นชัดนะครับ สีลูกแก้วจะขึ้นชัด อันนี้น่าจะไม่ยากนะครับ ทุกคนทำได้อยู่แล้ว อ่ะ ให้ดูความชัดนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เล่นไฟนิดหนึ่งนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ลงสีเหลืองนะครับ ใช้พู่กัน พู่กันนะครับที่เป็นหัวมนนะครับ เบอร์ใหญ่หน่อยนะครับ หรือว่าเป็นเหลี่ยมก็ได้นะครับ มนหรือเหลี่ยมได้หมดเลย ขนาดพู่กันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พู่กันนะครับ หัวใหญ่หน่อย ใครที่มีหัวเหลี่ยมก็ใช้เหลี่ยมนะครับ ใครที่เป็นหัวมนก็ใช้มนได้เลยนะครับ ลักษณะพู่กันนะครับ อันนี้เป็น square นะครับ Gellyfit Square เบอร์สองนะครับ เป็นเหลี่ยมนะครับ ใช้สีเหลืองนะครับ แตะสีเหลือง วิธีแตะนะครับ สีเหลืองที่เราทำดอกเดซี่นะครับ ยังไม่ต้องล้างนะ แตะวิธีแตะพู่กันนะครับ ให้สีกินพู่กันนะครับ โดยคว่ำทั้งสองด้านนะครับ ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ สีมันก็จะเริ่มชัดขึ้น เราก็แตะ แตะสีแค่นี้นะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ เราก็ลงเลยนะครับ ตรงปลายก่อน ตรงปลายก่อนเลย เกลี่ยๆนะครับ เบนสีนะครับ เบาๆนะครับ ไม่ต้องลากเยอะนะครับ ไม่ต้องการสีเหลืองเยอะนะครับ แค่เกลี่ยเกลี่ยเบาๆนะครับ เหมือนเราไล่ออมเบรนะครับ ประมาณนั้นนะครับ อ่า อันนี้สีแรกนะครับ ทันไหมครับ เร็วนิดนึงนะครับ แล้วก็สีต่อไปนะครับ เป็นสีชมพูนะครับ สีชมพูเบอร์ number นะครับ เอ็ม พี ศูนย์ หนึ่ง นะครับ เอ็ม พี ศูนย์ หนึ่ง ยังไม่ต้องอบนะครับ แต่สีชมพูนะครับ ลงด้านข้างนะครับ ขวามือ ตรงเหลืองนะครับ ให้ติ่งผสมเหลืองนิดนึงนะครับ มันจะออกส้มๆ ค่อยๆเกลี่ยนะครับ ค่อยๆเกลี่ยนะครับ เอาเสร็จนะครับ ล้างพู่กันนะครับ ต่อไปนะครับ ใช้สีฟ้านะครับ หรือว่าน้ำเงินก็ได้นะครับ อย่างผมใช้นะครับ ผมใช้ตัวนี้นะครับ Studio Number นะครับ ดี พี ศูนย์ เก้า ไม่ต้องตักเยอะนะครับ เราไม่ได้ทาสีบ้านนะครับ ลงแค่นิดเดียวนะครับ หยดนิดนึงนะครับ แตะปลายพู่กันนะครับ แล้วก็เกลี่ยด้านบนนะครับ บนด้านซ้ายนะครับ ค่อยๆเบนลงมานะครับ ค่อยๆเกลี่ยนะครับ ตรงกลางนะครับ ทะแยงนะครับ มันจะผ่านมาโดนสีเหลืองก็จะฟ้าโดนเหลืองเป็นสีอะไรครับ สีเขียวนะครับ แล้วก็ถ้าสีฟ้าโดนสีชมพูเป็นสีอะไรครับ ออกเป็นสีม่วงนะครับ ใช่ครับ อันนี้จะเป็นเทคนิคผสมสีนะครับ นี่นะครับก็จะได้อ่ากี่สีนะครับเมื่อกี้ สีอะไรบ้างเอ่ย สีแรกสี สีที่สองครับ สีที่สามครับ โอเค น้ำเงินหรือฟ้าก็ได้นะครับ อบนะครับ ถ้าสีบางๆอบกี่วิครับ ห้าถึงสิบวินะครับ ไม่ต้องอบนานนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้คือรอบแรกนะครับ ให้ดูความชัดนะครับ เมื่อกี้แสงมันโดนมันก็จะไม่ค่อยชัดนะครับ อันนี้ผมบังไว้ ก็คือจะมีความเป็นสีเหลือง สีชมพู สีน้ำเงินนะครับ ถ้าจะให้ชัดนะครับ ให้ชัดขึ้นไปอีก เราก็จะมีสีพวกสีเข้มขึ้นมาหน่อย ใช้พวกสีแดง สีที่สดขึ้นนะครับ ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะลงเข้มขึ้นอีกนิดนึงนะครับ นะครับ จะออกเป็นสีตรงมุมนะครับ เป็นสีแดงๆหน่อย แต่ว่าอมชมพู จริงๆแล้วเป็นพวกสีแดงสดอะไรได้หมดเลย เดี๋ยวเรามาเบลนนะครับ สีแดงที่จะใช้นะครับ เป็น อาร์ อาร์ ศูนย์ สาม นะครับ เพื่อให้สีชัดขึ้นนะครับ ลงด้านขวานะครับ ที่ตรงสีชมพูนะครับ แต่นิดเดียวนะครับ สีแดงมันสดนะครับ พวกแม่สี แต่นิดเดียวนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ แต่นิดเดียวนะครับ เห็นไหมครับ สีมันก็จะฉ่ำขึ้นนะครับ ก็จะออกเป็นแบบลุ้งๆนะครับ ชมพู ติ่งส้มหน่อย เพราะว่ามีสีเหลืองอยู่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ลงสีเหลืองซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่าต้องอบก่อนนะครับ อบรอบแรกก่อน ลงเหลืองซ้ำนะครับ ปลายๆนะครับ ปลายๆนะครับ ลงเหลืองซ้ำนะครับ ปลายๆ แล้วก็ล้างพู่กันนะครับ ลงสีน้ำเงินนะครับ ซ้ำนะครับ ทะแยงนะครับ แล้วก็ให้มาเบลนกับสีแดงที่เราลงแล้วก็สีเหลืองนะครับ สีน้ำเงินโดนเหลืองเป็นอะไรครับ
เขียว
เขียว สีอะไรนะครับ
เขียว
เขียวนะครับ ถ้าน้ำเงินโดนสีแดงเป็นอะไรครับ
ม่วง
ม่วงนะครับ ก็คือสีมันจะผสมกันเองนะครับ เราก็ค่อยๆแตะนะครับ ค่อยแตะ ให้สีมันเกลี่ยผสมกันนะครับ อ่า ก็จะได้กี่สีครับ สามสีนะครับ แล้วก็อบเลย อบกี่วิครับ สิบวินะครับ ก็คือสีมันจะชัดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะทับ แคทอายอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ดึง มันจะมีความทับสีนี้อยู่นะครับ แล้วก็ฟุ้งฟิ้งขึ้นมานะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากเราได้สามสีนี้แล้วนะครับ รวมทั้งสีพื้นที่เป็น cat eye รอบแรกนะครับ เราลงสี cat eye ทับอีกรอบหนึ่งนะครับ ไม่ต้องหนานะครับ เบาๆ บางๆ เริ่มจากตรงปลายเลยนะครับ เบาๆเลยนะครับ ค่อยๆเกลี่ยนะครับ ตักแค่นิดเดียวนะครับ ค่อยๆเกลี่ยนะครับ ทาให้ทั่วบางๆนะครับ อ่า หลังจากเสร็จแล้วนะครับ เราก็ดึงเหมือนเดิมเลย ด้านบนก่อนนะครับ ห้าวินะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ด้านตรงปลายนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ด้านข้างซ้ายนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ แค่นี้พอ อ๋อ ขอโทษครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ อ่ะ มันก็จะขึ้นแล้วนะครับ นะครับ เล่นไฟแล้วนะครับ ก็อบเลย เสร็จหมดแล้วเนาะ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำก้อนเมฆนะครับ โดยใช้พู่กันปลายแหลมนะครับ number Jellyfish Liner ศูนย์สามเบอร์สามนะครับ ใช้สีขาวนะครับ สีขาวที่มีอยู่นะครับ ทำก้อนเมฆนะครับ ดูก่อนนะครับ โค้งใหญ่ก่อนนะครับ หนึ่ง หนึ่งโค้งก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตรงกลางนะครับ คือ คือใหญ่หน่อย ตรงกลางแล้วก็สองแล้วก็สามนะครับ แล้วก็ลากยาวมานิดนึง แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง นะครับ แล้วก็ตักสีขาวนะครับ เยอะๆเลยนะครับ เกลี่ยให้เต็มตรงที่โค้งๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆใช้พู่กันนะครับ แตะลงมานะครับ แตะลงมา เหมือนดึงสีลงมาครับ ให้สีเข้ามาตามพู่กันเลยนะครับ ค่อยๆนะครับ ค่อยๆดึงสีลงมานะครับ ค่อยๆนะครับ ค่อยๆเกลี่ยนะครับ ทันไหมครับ หรือจะใช้พู่กันที่เป็นหัวมนก็ได้นะครับ อย่างนี้นะครับ ค่อยๆแตะ ค่อยแตะลงมานะครับ เกลี่ยลงมา พยายามอย่าให้เป็น รอยเหมือนรอยเกลี่ยนะครับ ให้มันเกลือนๆนะครับ อ่า อันนี้รอบแรกนะครับ รอบแรกนะครับ ถ้าดูแล้วว่าถ้าต่ำไปเราก็เพิ่มได้นะครับ เพิ่มความสูงนะครับ ให้โค้งขึ้นหน่อย เดี๋ยวดูไม่ออกว่าเป็นก้อนเมฆนะครับ ก็ ทำให้โค้งขึ้นมาหน่อย แล้วก็อบนะครับ อบ สามสิบ วินาทีนะครับ ลักษณะการเกลี่ยนะครับ นี่นะครับ เมื่อเราลงสีขาวตรงนี้เต็มใช่ไหมครับ ตรงโค้งอ่ะ เราค่อยๆใช้พู่กันนะครับ ดึงลงมา แตะแตะลากลากลากลงมานะครับ เพื่อให้สีมันกระจายตัวนะครับ จากเข้มๆนะครับ ก็จะอ่อนลงนะครับ อ่า อันนี้จะได้ รอบแรกนะครับ เป็นก้อนเมฆก้อนแรก ต่อไปนะครับ เป็นก้อนเมฆก้อนที่สองนะครับ โค้งนะครับ ด้านล่าง ขวานะครับ ตรงกลาง ตรงขวา ด้านขวา ด้านซ้ายนะครับ ก็ด้านล่างนะครับ อันนี้มีประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ แล้วก็เกลี่ยได้เลยนะครับ ค่อยๆแตะนะครับ ค่อยๆแตะนะครับ ทันไหมครับ ใครไม่ทันยกมือนะครับ ทันไหมเอ่ย ทันนะเงียบเลยนะ แล้วก็อบนะครับ เดี๋ยวเราลงรอบสองนะครับ คือรอบแรกนะครับ มันก็จะยังยังแบบเป็นเป็นโค้งๆอยู่นะครับ เป็นคลื่นๆ เดี๋ยวลงเบรนรอบสองนะครับ สีก็จะประมาณนี้นะครับ มันจะค่อยๆ smooth ลงนะครับ สีก็จะเต็มก้อนเมฆแล้วค่อยจางลง เหมือนก้อนเมฆมันค่อยๆโผล่ออกมานะครับ ลงรอบสองนะครับ ค่อยๆเกลี่ยนะครับ แตะแตะแตะนะครับ วิธีที่ช่วยได้นะครับ โดยถ้าไม่ลากนะครับ เกลี่ยสีก็คือแตะได้เลยอย่างนี้นะครับ ตบตบตบนะครับ แต่แต่พู่กันต้องมีสีด้วยนะครับ ค่อยๆนะ ตบตบตบ ทันไหมครับ ยากไหมครับ ยากเหรอครับ ค่อยๆนะครับ ค่อยๆ ค่อยๆ แตะนะครับ พู่กันต้องล้างให้สะอาดนะครับ สมมติว่าใช้พวกสีสีมาต้องล้างก่อนนะ เราจะได้ใช้สีขาวนะครับ อันนี้คือรอบสองนะครับ รอบสองคือเสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็จะอบนะครับ พยายามเกลี่ยให้ smooth สุดนะครับ อย่าให้ให้เป็นแบบแยกชั้นอย่างเงี้ยนะครับ อ่า เสร็จแล้วได้ก้อนเมฆสองก้อน อ่า ก็อบนะครับ สามสิบวินาที ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็น เป็นอะไรครับ
ใช่
ใช่ครับ เป็นดวงดาวนะครับ ดาวแบบส่งแสงแวววาวนะครับ ทันไหมครับ นี่นะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ใช้ liner ก็ได้นะครับ สีขาวหรือว่าสีขาวทั่วไปก็ได้นะครับ ค่อยๆลากนะครับ ลากเป็นกากบาทนะ
เอาจริงๆทำอย่างนี้ได้
แล้วก็ตรงตัดนะครับ ตรงรอยตัดจะเป็นเหมือนเติมสีขาวลงไปนะครับ เป็นแฉกนะครับ อันนี้ดวงแรกนะครับ ต่อไปดวงที่สองนะครับ แต่ถ้าเรากลัวมันมันไหลก็อบก่อนได้นะครับ ดวงที่สองก็อยู่ด้านล่างนะครับ ลายลายนี้ง่ายกว่าเดซี่ไหมครับ
พอกัน
พอกันนะครับ มีคนบอกพอกัน
เอาขีดเองนะอ่ะ อันนั้นปลายใหญ่กว่านี้ ค่อยๆนะ
ลากขึ้นนะครับ แล้วก็ซ้ายขวา ลายนี้น่าจะง่ายเนาะ ผมเดินดูทุกคนทำได้หมดเลย อ่ะ ได้แค่นี้นะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะ มันแสงของสีแคทอายมันจะสะท้อนนิดหนึ่ง อบนะครับ สามสิบ วินาทีนะครับ อันนี้คือขั้นตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เคลือบได้เลย ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็คือมันจะมีความเขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนผสมถ้ามองเป็นแบบฟุ้งฟิ้งเนาะ เป็นกาแล็กซี่อ่อนๆ แล้วก็บนท้องฟ้าที่มีแสงระระระยิบระยับนะครับ